ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ถอดประกอบนะครับ เจ้า HFC HA หนึ่งหนึ่งเก้า ครับ Glock สิบเก้า นะครับ เป็น สปริง ชักยิงนะครับ อัดลมสปริงชักยิงทีละนัดนะครับ ก็หรือ รูปทรงอาจจะเหมือนกับ Glock ยี่สิบหก นะครับ อาจจะไม่ใช่ Glock ยี่สิบเก้า แต่ว่าใน ในกล่องที่เขาระบุมา แล้วก็ในตัวปืนมันเป็น Glock สิบเก้า นะครับ ของ HFC นะ มาดูกันนะครับ ผมปูภาพแบบนี้ เอาเริ่มเริ่ม อันนี้นะครับ ครับ กระบอกนี้นะครับ เนี่ย เขาระบุไว้เป็น Glock สิบเก้า นะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ย ตัวสั้นๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่ทราบนะว่าของจริงมัน มันเป็นรุ่นไหนนะครับ จากที่เปิดเปิดดูมันน่าจะเป็น เอ่อ เหมือนกับ ตัวของ Glock ยี่สิบหก นะครับ ตัวสั้นนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีตัดเหลี่ยมออกนะครับ ครับ แบบนี้ วันนี้ก็จะมาถอดประกอบนะครับ ถอดแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมาก นะครับ ไม่ได้ถึงกับถอดไกอะไรครับ ถอดตัวสไลด์ นะครับ ตัวนี้เป็น safe นะครับ นะ safe safe ไว้ครับ เรามาเริ่มครับ อันดับแรกก็คือปลดสไลด์ออกนะครับ ไม่ใช่พูดผิดอีกแล้ว ปลด magazine <laughs> ชอบเรียกเป็นสไลด์เลย magazine นะครับ อ่า magazine นี้เสริมนิดนึงนะครับ เวลาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ให้สนิทนะครับ เนี่ย ถ้าไม่สนิทเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นไปไม่สุดนะครับ มันจะไม่ไปดันสไลด์ มันจะทำให้ อ่า มันไม่ค้าง หรือเวลายิงแล้วมันติดเนี่ยมันไม่ค้างสไลด์ มันต้องใส่ให้แน่นนะครับ ตัวนี้ ไม่งั้น magazine จะหลวมครับ ใส่ให้แน่น ครับ เอาวางไว้ก่อนครับ อ่า แล้วก็ขึ้นลำหนึ่งที่ครับ ขึ้นลำ แล้วก็มีหมุดตรงนี้นะครับ เอาหมุดด้านนี้ออกครับ กดหมุดออกไป ครับ ครับหมดออกมาครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอาวางไว้ก่อน จากนั้นเราก็ เลื่อนสไลด์มาด้านหลังนะครับ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ออกมาดึงออกมาครับ ดึงออกมาข้างหลังนี้ครับ มันจะดันลูกสูบไว้นะครับ วางไว้นี่นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนไป ลืม ยิงทิ้งทีหนึ่งนะครับยิง กด กดไกลนะครับแล้วก็จับตัวนี้ค่อยๆเลื่อนออกมาครับ ใช้ออกแรงนิดหนึ่ง อึ๊บ บอกไว้ก่อนนะครับ ปืนอัดลม สปริงชักยิงครับไม่เหมือนปืนแก๊สนะครับ อะไรไม่ค่อยมีนะครับ แทบจะไม่มีเลยดีกว่า อะไรบางชิ้นไม่มีเลยนะครับ ไม่เหมือนอัดแก๊สนะครับอัดแก๊สยังมีใช้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติก เป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนทำลายสากแบบนี้นะครับศูนย์ ศูนย์ถอดไม่ได้นะ ไม่น่าจะถอดได้นะครับศูนย์ หรือว่าเป็นหมุดปักก็ไม่ทราบนะไม่ทราบ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเปลี่ยนได้หรือเปล่า มันมาแบบนี้นะครับ แน่นเลย ไม่มีรูน็อตด้วย ตัวศูนย์ ครับ อ่าเราก็มาดูตัวนี้นะครับ อ่ามีไขน็อตตัวนี้นะครับ สปริงออก เอาสปริงออกนะครับ ทำอย่างนี้ก่อนดีกว่า ผม เคยถอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ นี่ก็ ค่อยชำนาญ ครับขันไม่ออกนะครับ ตัวปิด ตัวคัดปอกปิดคัดปอกออกนะครับ ครับยกออกมานะครับ เป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับ วางไว้นี่นะครับ ก็มาดูที่ตัวนี้ จับตัวนี้นะครับ จับตัวนี้ดันไปข้างหน้าเออไม่ใช่สิ ตัวนี้นะครับ จับตัวนี้ดันไปข้างหลังแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ให้ตัวเตะ ผ่าน แล้วก็หยิบไปนะครับ ไม่ถอดนานไปเล่น ปืนอัดแก๊สตั้งนานลืมวิธีการถอดก็จะมีตัวนี้นะครับตัวดันสปริง ตัวรองสปริงด้านหลังนะครับ สปริงนะครับ ก็ลูกสูบนะครับลูกสูบหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่โฟกัสนะครับ ลูกสูบเป็นแบบนี้นะครับ สีดำๆ ลูกสูบเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่จาระบีขาวไว้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้กระบอกสูบนะครับ เป็นพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ไว้ในมุมนะครับ ปึ๊บ มาดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สลักตัวนี้นะครับ สลักตัวนี้นะครับ สลักตัวที่สองนะครับ ไม่มีบากไม่มีอะไรนะครับ สลักเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ อะไรหลุดเอ่ยตัวดันสไลด์ตัวนี้ไม่มีสปริงนะครับ ตัวคันค้างสไลด์ไม่มีสปริงเกี่ยวไว้เฉยครับ ระวัง กลับมาดูที่ตัวนี้นะครับเราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ เอาสลักออกแล้วเราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จับตัวนี้มาเลยนะครับ ที่ตรงนี้ก็ สปริง สปริง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ เท่ากันนะ ทั้งสองด้าน เท่ากันไหม เท่ากันนะครับทั้งสองด้านเลย แล้วก็เรื่องฮอป ครับ อันนี้ไม่ขอแกะนะครับ เนื่องจากว่าตัวเนี้ย เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกมาประกบ เวลาเปิดเนี่ย เราต้องง้างตัวนี้ออกคู่เลย ถ้าเราจะนะตัวนี้นะครับ ง้างออกสองข้างแล้วก็ ดันออกมานะครับ มัน ค่อนข้างเปราะบางเลยไม่อยากแกะออกมานะครับ ครับ แกะมาก็จะเปิด มาดูฮอปข้างในไม่มีอะไร เป็นแบบนี้นะครับ ดูลำกล้อง กรณีถ้าจะเปลี่ยนลำกล้องอะไรเนี่ย ก็แกะออกได้ มีขันน็อตตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ถอดให้ดูนะ เพราะว่าตัวนี้มันเปราะบางเดี๋ยวมันจะหัก <laughs> เอาไว้ก่อนนะครับ แกะแค่นี้พอ เรามาดูตัวด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นกลไกแบบนี้นะครับ ครับ นี่ครับ ไม่ได้แกะให้ดูนะครับ เอาแค่นี้พอ ไม่ได้รื้อออกนี่ออกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ครับ แกะแค่นี้ก็พอนะครับผมว่า ถ้าซ่อมก็อีกเรื่องนึงแต่ไม่น่าจะเสียนะครับ ไม่มีอะไรเสีย งานชิ้นงาน คุ้มค่าสวยงามมากนะครับผมว่า คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไป ราคาคุ้มค่ามาก ไม่ถึงพันนะครับ ราคาเนี่ย เทียบกับงานจีนนี่คนละเรื่องนะครับ พวก สี่สิบ เอ นี่ คนละเรื่องนะครับ ผมว่าความคิดผมนะ สี่สิบ เอ นี่ยังสู้ ดับเบิลเบลไม่ได้เลย อะไรนะ หกศูนย์สอง หกศูนย์หนึ่ง ตัวนั้นยัง งานดีกว่านะครับ ผมว่าทนกว่าด้วย อาจจะเป็นเพราะสปริงก็ได้ สปริงตัว สี่สิบ เอ มันแรงเกินไปแล้วทำให้มีปัญหาเยอะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว safe นะครับ กดพร้อมกันเนี่ยระบบ safe ทำงานแบบนี้นะครับ safe ไก กดขึ้นครับ มันก็จะไปล็อก ล็อกตรงตัวนี้นะครับ ให้มันขยับไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปตัวนี้จะเป็นตัวปลดสไลด์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นพลาสติกนะครับ ถอดได้นะครับยกขึ้นมา ถอดแค่นี้พอแล้วนะ ไม่อยากรื้อมากก็ปืนไม่ได้เป็นไร อันนี้ก็จะมีน้ำหนักถ่วงตัวนี้เป็นเหล็ก เป็นโลหะ นะครับ น่าจะเป็นซิงค์อัลลอยหรอ เป็นอัลลอยแม่เหล็กดูดไม่ได้ เป็นซิงค์อัลลอยเป็นวัสดุเดียวกัน อ่าตรงนี้ผมเห็นเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมป่ะหรือซิงค์อัลลอยเกรดดีงานดี กองแกง ครับ แค่นี้ครับ งานดีครับ หนา วัสดุเนี่ย ผมว่าดีกว่าตัวปืนแก๊สเองนะ ปืนแก๊สของงานจีน ตัวตัวเนี้ย ผิวสัมผัสอะไรก็ ดีกว่า เนี่ย นี่ปืน ลมนะครับเนี่ยงานดีมาก เอามาประกอบกับดีกว่านะครับ เอาตัวนี้ เข้าไปที่เดิมมัน มืดมองไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อ ไปวางไว้อย่างนี้เลยนะครับรอสลักมาเสียบ ปึ๊บ เอาตัวฮอป ลำกล้องใส่เข้าไปครับ วางให้ตรงรู รูนี้นะครับ ตรงกับตัวนี้นะครับวางลงไปครับ นี่ก็จะมีที่วาง ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่สลักเข้าไปนะครับ อืมอืมอืม ใช่นะครับ ครับเมื่อกี้มันมองไม่เห็น เอาสปริงตัวนี้ลงไป ปึ๊บ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับกดไปตรงสปริงนั่นเลยนะครับ กดนิดหนึ่งนะครับ อ่าครับ ใส่เข้าไปนะครับ วางตัวนี้ให้ตรงรูนะครับ ให้เข้าแล้ว ที่ไหนเอ่ย มองไม่เห็น ใส่ตัวช่วยนิดนึงนะครับ โผล่แล้ว ตัวนี้ไม่ตรงกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ดันเข้าไป ครับแบบนี้ครับ ให้ตัวนี้เข้าไปในก้านนี้ด้วยนะครับจะมีรูอยู่ครับแบบนี้นะครับ ครับ จากนั้น ใส่ตัวนี้นะครับ สปริงลูกสูบอย่างนี้นะครับ สูบ ก็ใส่ตัวนี้ดันเข้าไปนะครับ ก็ เอามา ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตัวนี้ปึ๊บ กดเข้าไปนะครับ ดันข้างหลังนะครับ ครับดันให้ตัวเตะมัน ลงผ่านตัวนี้แล้วก็ลงมาครับ ร้อย ก็ใส่ตัวนี้ปิดเหมือนเดิม มีสองลูก ปิดข้าง <laughs> ตัวนี้ไว้ตรงนี้ ครับ ปึ๊บ น็อตใส่นะครับ ใส่รูนี้ เป็นปากแฉกครับแต่ผมเอาตัวปากแบนใส่ เพราะว่าผมมีปากแบนตัวเล็ก ครับ ของไปครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ก็เอาลำกล้องเออเอาสไลด์ใส่เข้าไปนะ ใส่ตั้งแต่นี้เลยครับ ผ่านเข้าไป เอาโอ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  สปริงไม่ตรง ครับ แล้วก็ตอนเอาเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้านะครับ เล็งให้ตรงนะครับ มันมีไกด์หลอดด้านล่างด้วยนะครับ ไกด์หลอดตัวล่าง เข้าไหม โอเค ก็เข้าแล้วนะครับ ก็ขึ้นลำมันเริ่ม ว้าว ทางสไลด์ก็ได้ครับ ก็ปิดตูดมันนะครับ ใส่เข้าไป ครับ ปึ๊บ ครับ ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป เสร็จต่อ ครับใช้งานได้ ไม่ลื่นเลย ลองใส่ลูกดูนะครับหนึ่ง สอง สาม มือลื่น อ่า กินในมือก่อนเลย ปึ๊บ ใส่ลูก ครับ ดึงเป็นหนังพับมาหมดเลยครับ เด้งก่อน ได้แล้ว ลูกสไลด์ขา ครับ ลูกหมดสไลด์ขา ครับ ลอยครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ